พี่โบ๊ทสวัสดีครับตัวจริง ครับ สวัสดีครับพี่โอ้โห
อ๋อ ทำไมเองตี้
ตัวจริง อ๋อแคนเดียวกันครับพี่
ทำไมว่าเราตีกันเยอะ
จบ
มึงบักนี่หว่า โอ้ยโอ้ยมึงอย่าบักดิ มึงออกมาจากหินน่ะ
ไม่กลัวของตกใส่กระเป๋าแค่เลยอะพี่ ของตก ใส่กระเป๋าแค่ลงมา
ไม่มึงบัก มึงบักหินทำไมเนี่ย
เล่นอีกทีแล้วกันนะ
โอ้โหกูยอมมึงเลยเอ้ยมึงเปลี่ยนแม็กกูได้ยินนะ ว่ามึงอยู่ข้างในแหละดีแล้ว
พี่โบ๊ทเดี๋ยวผมช่วยพี่ อ่าเบิร์ดลงมาใหม่มาของพี่เดี๋ยวผมเอาให้ ผมเข้าของ ให้
ไอ้พวกนี้ตาย
ครับ
พี่โบ๊ท
พี่น้อง ไอ้น้องพี่พี่มา พี่น้อง
มาเซ่มาเซ่มาเซ่
ไอ้ยิมมา
ไอ้บักมึงกูต้องดังก่อนใช่ไหมมึงไม่ยิงกูอ่ะฮะ
อ้าวพี่โบ๊ท โถ่เอ้ย
กูตกเลือดตาย